สวัสดีครับผมอาจารย์พี่เอนะครับเจอกันมาหลาย EP เต็มทีนะฮะอันนี้น่าจะเป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับ EP นี้นะครับจะมาคุยว่าก่อนหน้านี้เราคุยว่าเราใช้ Gamma App ในการทำ Presentation นะครับซึ่งมันก็ดีนะครับในกรณีฉุกเฉินมันดีนะครับทีนี้มาดูกันต่อว่าถ้าในสถานการณ์ที่เราจะต้องสร้าง idea หรือคิด idea กันหรือระดมสมอง idea กันในทีมนะครับแล้วเราไม่ได้ใช้ตัว ChatGPT แล้วกันเพราะเดี๋ยวยังไม่ได้สอนนะเดี๋ยวสอนอีกทีหนึ่งนะครับจะใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับก็มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ชื่อว่า Whimsical นะตัวนี้ดีนะฮะตัวนี้ก็ดีทุกตัวแหละแนะนำดีทุกตัวเลยนะครับ Whimsical สะกดแบบนี้นะฮะ W H I M S I C A L นะครับสะกดแบบนี้ นะครับเมื่อเราเข้าไปเนี่ยตัวแรกเลย นะครับตัวแรกเลยก็กดเข้าไปเลยครับ นะครับกดเข้าไปเลย ข้อดีของมันเนี่ยคือมันเป็น virtual workspace ครับมันสามารถทำงานร่วมกันได้แต่ไอ้คำอะไรพวกนั้นก็ช่างมันเถอะนะครับ เวลาเราเข้าใช้งานนะครับ ลบให้หมดก่อน เวลาเราใช้งานนะ เราก็ ไปที่ create new นะครับเลือกบอร์ดนะครับเลือกบอร์ดอันนี้ต้องล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับเลือกบอร์ดมาพอได้บอร์ดมาให้กดที่ตัวนี้นะฮะที่เขียนว่า mind map 1 ครั้ง นะครับแล้วก็วางทีนี้ต้องบอกก่อนว่า Whimsical เนี่ยถึงแม้มันจะรองรับภาษาไทยแต่มันไม่สมบูรณ์ครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาพิมพ์ไทยในนี้ก่อน นะครับเช่น อาหารเพื่อสุขภาพ สำหรับ ผู้ สูงวัย ที่มีปัญหา เรื่อง ความดันโลหิต สูง อย่างนี้นะฮะ เอาเป็น 20 เลยแล้วกัน10 อาหารแล้วกัน ตั้งต้นแบบนี้ก่อนนะครับตั้งต้นแบบนี้ก่อน กด Copy ไปนะครับแล้วไปใส่ตรงช่องนี้ฮะ นะครับใส่ตรงช่องนี้เสร็จแล้วนะครับความดุเดือดอยู่ตรงนี้ฮะกด1ครั้งนะครับแล้วกดเครื่องหมายดาว นะครับกดดาวตรงนี้นะครับ1ครั้ง นะครับตัวโปรแกรมเนี่ย จะไปสร้าง idea อาหารที่เหมาะกับผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตเห็นไหมฮะ ขอไปแค่5เหมือนประชดเลย ใส่มา10นะครับแน่นไปหมดเลยนะครับอันเนี้ยแปลว่าเราสามารถหา idea สินค้าในธุรกิจเราจากการป้อนคำสั่งซึ่งสังเกตนะคำสั่งจะสัมพันธ์กับลูกค้าของท่านเองแปลว่าอะไรแปลว่าท่านต้องรู้จักปัญหาของลูกค้ารู้จักลักษณะของลูกค้า ไอ้ปัญหาลูกค้าเนี่ยภาษาเราเรียก pain point นะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้สอนใน EP ต่อไปนี่แหละนะครับแต่เราจะเห็นเลยว่าเราสามารถที่จะสร้างตัว idea สินค้าได้นะครับบางครั้งนะครับเราอยากได้มากกว่านี้เช่นเราอยากจะเฉพาะเจาะจงว่าเฉพาะเครื่องดื่มเท่านั้นก็กดปากกาเล็กๆตรงนี้1ครั้งนะฮะ แล้วก็พิมพ์เป็นเครื่องดื่มเข้าไป เราต้องการเป็นแค่ beverage อย่างเดียวนะครับ กดที่เครื่องดื่มแล้วกดดาวไปเลยครับ อันนี้จะไป gen เครื่องดื่มอย่างเดียวนะครับ เป็นการกำหนดกรอบในการค้นนะครับเนี่ยได้ green tea ได้บีทรูทนะครับได้ low fat milk ได้ watermelon มานะครับ ฝั่งนี้คือเครื่องดื่ม ฝั่งนี้คืออาหาร เห็นไหมฮะ ถ้าเราจะเปิดร้านอาหารวันนี้เราได้แล้วนะว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ มีผักใบเขียวนะครับ มีตระกูลเบอร์รี่นะครับ มีแซลมอน มี oatmeal นะครับ มีกรีกโยเกิร์ตนะครับ อันนี้เป็นเมนูอาหาร สมมุติว่า ผมจะทำเมนูอาหาร ขายละทีนี้นะครับ ผมก็จะมีผักใบเขียวลองดูนะ ดูวิธีการประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้จะยาวหน่อยนะ EP นี้นะครับ จงออกแบบเมนู อาหาร เมนูซะงั้นเมนู อาหาร สำหรับผู้สูงวัย ที่ต้องมีส่วนผสมของ นะครับ เราก็ Copy ตัวนี้มาฮะคำแรกเลย leafy green vegetable นะฮะมาวาง อุ้ย มาวางตัวที่ 1 คอมมาไป ตัวที่2ฮะมาวางต่อฮะตัวที่ 2 มีอะไรฮะมีเบอร์รี่นะครับมีเบอร์รี่อุ้ยอุ้ย มีเบอร์รี่ อันนี้เป็นวิธีการทำงานที่พลิกแพลงนะฮะ ถ้าท่านใดดูแล้วไม่รู้เรื่องให้ดูซ้ำนะครับให้ดูซ้ำเพราะว่าอันนี้จำเป็น นะครับมีแซลมอนด้วยนะผมมีทั้งเบอร์รี่มีทั้งแซลมอนเลย นะครับใส่ไป3ตัว เอาอีกหน่อยแล้วกัน นะครับอยากได้กรีกโยเกิร์ตด้วย นะครับเห็นมีอยู่ข้างล่างนะครับมีกรีก oatmeal ไม่เอานะฮะ oatmeal เหมือนอาหารนกนะฮะไม่เอา ไม่อร่อยนะครับ แล้วแต่นะผมกินแล้วผมว่ามันไม่อร่อยกินแล้วเหมือนอาหารนกเลย สี่ตัวนี้นะครับเราก็เอาคำสั่งเนี้ยเห็นไหมครับเอาคำสั่งเนี้ยนะ Copy ไปเข้า ChatGPT ที่สอนไปเมื่อ EP ก่อนหน้านี้ท่านไปย้อนดูนะครับท่านต้องไปย้อนดูนะครับ แปะไปในคำสั่งเลยครับ ให้ออกแบบเมนูอาหารสำหรับผู้สูงวัยที่มีส่วนผสมของผักใบเขียวเบอร์รี่แซลมอนและก็กรีกโยเกิร์ตนะครับ ให้ AI ดีไซน์เมนูให้ นะครับแล้วมันชื่อเมนูอะไรล่ะเนี่ย กรีกโยโอ้โหแล้วชื่อก็ยากด้วยสมมุตินะมี green smoothie กับกรีกโยเกิร์ตนะครับอันนี้เป็นเมนูนะมื้อเช้ามื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นนะครับครบเลยนะครับมี snack ให้ด้วยนะครับว่าแต่ละวันควรจะกินอะไรนะครับ ตอนนี้สังเกตไหมท่านพัฒนาสินค้าไอเดียสินค้าใหม่โดยภาษาระหว่าง whimsical เมื่อกี้ที่เราถามว่าต้องการอาหารสำหรับผู้สูงวัยพอมันไอเดียมาแล้วเอาไอเดียมันที่เป็นประเด็นอะมาให้ AI ใน ChatGPT นี่แหละ ผนวกรวมเมนูแล้วเกิดเป็นเมนูใหม่ขึ้นมาอยากรู้ไหมเมนูนี้หน้าตาอย่างไร Copy ไปครับจำโปรแกรมแรกที่สอนได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้ไปย้อนดู EP แรกๆนะครับชื่อว่า ClipDrop นะครับ เข้าไปที่ Clipdrop เหมือนเดิม เลือก ตัวแรกเลยครับ Stable Diffusion XL วางไปเลยครับคำอธิบายเมนู กด generate หนึ่งที มารอดูหน้าตาเมนูอาหารเรานะครับ ว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน นะครับ น่ากินไหมไม่รู้ โอ้โห ดูดีเลย ดูแพงมากนะครับ เห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะมีรูปสินค้าไปทำการตลาดได้แล้วอ่ะ ขออนุญาตอีกตัวแล้วกัน นะครับ เป็น green smoothie ไม่เอา green smoothie อันนี้ดีกว่า grilled salmon salad ท่านพอจะเชื่อมโยงได้ไหมฮะ คือจะบอกว่าการเรียนด้วยกันแบบนี้นะครับ ท่านต้องโดดไปโดดมาไม่ได้อะท่านต้องดูไล่แต่ EP แรกมาเนื้อหามันจะต่อเนื่องกันนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ที่ไฟสเทิร์นเองในคณะบริหารของผมเนี่ยเราสอนกันแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแซลมอนนะครับย่างนะครับ แล้วก็อยู่กับผักใบเขียวนะครับ ตามเมนูเป๊ะนะครับ ขอเมนูสุดท้ายแล้วกัน เห็นมันชื่อแปลกๆดี Greek yogurt กับ chicken wrap นะครับลองดูนะครับ เห็นแล้วก็หิวเลยใกล้เที่ยงแล้วด้วยนะครับมาลองดูนะฮะ เราจะเห็นว่างานแบบนี้เราสร้างได้เองนะครับ เราสร้างได้เอง Whimsical เนี่ยดีมากนะครับ เพราะ Whimsical เองมัน gen idea เป็น mind map ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ AI ตัวอื่นมันจะออกมาเป็นข้อความเลยนะครับ ถ้าเวอร์ชันที่ไม่เสียตังค์ นะครับ แต่ใน Whimsical เนี่ยมันเป็น mind map ก่อน พอ mind map เราเอา mind map มาสร้างรูปเนี่ยมันจะง่ายนะครับ หรือเอา mind map เอา keyword เช่นเบอร์รี่ เช่นแซลมอน เช่นอะไรอะผักใบเขียวเนี่ย แล้วเอาไปสั่งต่อว่าให้มันคิดเมนูกับคนแก่ที่มีปัญหาเรื่องนี้ คนแก่ไม่ดี คนมากประสบการณ์นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องนี้ แล้วออกมาเป็นเมนูอาหาร เอาเมนูอาหารมาสร้างรูปใน Clipdrop นี่ฮะได้รูปมาแล้วครับ กรีกโยเกิร์ตพันด้วยแป้งนะครับ ข้างในเป็นกรีกโยเกิร์ตแล้วก็มีตระกูลเบอร์รี่และมีผักใบเขียว เนี่ยท่านไป pre-order สินค้าได้แล้วครับ ท่านก็เปิดร้านอาหารเป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงวัยนะครับที่มีปัญหาโรคดังต่อไปนี้ แล้วท่านก็ดีไซน์เมนูมา ถ้าจะให้นิ่งให้เนียนเนี่ยก็ให้นักโภชนาการหรือให้ แพทย์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารที่เชี่ยวชาญเนี่ยท่านได้ช่วยตรวจประเมินให้ก่อนนะครับว่าสินค้าแบบนี้มันเหมาะจริง ๆ หรือไม่ ถ้าเหมาะท่านเอาไปใช้ ท่านก็ประหยัดเวลาตั้งแต่ EP แรกจน EP นี้นะครับท่านยังไม่ได้จ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะในการทำการตลาดต้นทุนต่ำถึงได้บอกตั้งแต่แรกแล้วว่า AI จะเข้ามาช่วยทำให้การตลาดที่เป็น low cost หรือ zero cost เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับ เดี๋ยว EP หน้า เรากลับมาตอนนี้เรารู้ตัวเองแล้วนะ ปั้นตัวเองเรียบร้อยเลยนะครับ รู้แล้วต้องทำยังไงหาแนวทางหาตลาดอย่างไรนะครับ EP หน้าจะมาดูว่าแล้วเวลาไปส่องชาวบ้านเขานะครับ ควรจะส่องแบบไหนนะครับ ไปดูว่ากลยุทธ์เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ